สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ เก้า กันยายน พระธรรมสุภาษิตบทที่ หก บทที่ เจ็ด และพระธรรม สอง โครินธ์บทที่ สอง ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สุภาษิตบทที่ หก คำแนะนำเรื่องต่างๆ ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าเป็นผู้ค้ำประกันให้เพื่อนบ้านเจ้า ให้ได้ทำสัญญากับคนแปลกหน้า ถ้าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้า และเจ้าติดกับเพราะคำจากปากของเจ้า ลูกเอ๋ยจงทำอย่างนี้และช่วยตัวเจ้าให้พ้นภัย เพราะเจ้าตกอยู่ในกำมือของเพื่อนบ้านของเจ้าแล้ว รีบไปถ่อมตัวลงและวิงวอนเพื่อนบ้านของเจ้า อย่าให้ดวงตาของเจ้าหลับลง หรืออย่าให้หนังตาของเจ้าปรือไป จงปลีกตัวของเจ้าจากภัย อย่างละมั่งปลีกตัวจากมือของนายพราน อย่างนกจากมือของคนจับนก คนเกียจคร้านเอ๋ย ไปหามดไปดูทางของมัน จงมีปัญญา ปราศจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครอง มันเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้ง และสะสมเสบียงของมันในฤดูเกี่ยว คนเกียจคร้านเอ๋ย เจ้าจะนอนนานเท่าไร เมื่อไรเจ้าจะลุกขึ้นจากหลับ หลับนิดเคลิ้มหน่อย กอดมือพักนิดหน่อย แล้วความจนจะมาหาเจ้าอย่างคนจรจัด และความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ คนถ่อยคนเลว คนที่เที่ยวไปด้วยวาจาคดๆ ตาของเขาขยิบ เท้าของเขาขยับ นิ้วของเขาขยับชี้ไปความตลบตะแลงในใจของเขาคิดประดิษฐ์ความชั่วร้าย หว่านความแตกร้าวอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นความหายนะจะมาถึงเขาอย่างฉับพลัน เขาจะถูกทำลายทันทีโดยไม่มีทางแก้ไข มีหกสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียด มีเจ็ดสิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ได้แก่ ดวงตายโส ลิ้นมุสา และมือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ ใจที่คิดแผนเลวร้าย เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสา และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง ลูกเอ๋ย จงเฝ้ารักษาบัญญัติของพ่อเจ้า และอย่าละทิ้งคำสอนของแม่เจ้า จงพันมันไว้ที่ใจของเจ้าเสมอ จงผูกมันไว้รอบคอของเจ้า เมื่อเจ้าเดินมันจะนำเจ้า เมื่อเจ้านอนมันจะเฝ้าเจ้า และเมื่อเจ้าตื่นมันจะพูดอยู่กับเจ้า เพราะบัญญัติเป็นประทีปและคำสอนเป็นแสงสว่าง และคำตักเตือนเป็นการสั่งสอนเป็นหนทางแห่งชีวิต เพื่อปกป้องเจ้าไว้จากหญิงชั่วจากลิ้นพนอพนอของหญิงสัมสอน อย่าให้ใจของเจ้าปรารถนาความงามของนาง อย่าให้นางจับเจ้าด้วยตาเจ้าชู้ของนาง เพราะจ้างหญิงโสเภณีด้วยขนมปังก้อนเดียวก็ยังได้ แต่หญิงเล่นชู้ล่าชีวิตอันมีค่าของชาย คนเราจะหอบไฟไว้ที่อกของตน โดยไม่ให้เสื้อผ้าไหม้ได้หรือ หรือคนเราจะเดินบนถ่านที่ลุกโพลงโดยไม่ให้เท้าถูกไฟลวกได้หรือ บุคคลผู้เข้าหาภรรยาของเพื่อนบ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครแตะต้องนางแล้วจะไม่ถูกลงโทษคนเขาไม่ดูหมิ่นขโมย ขโมยเข้าลักเพื่อบรรเทาความอยากเมื่อเขาหิว เมื่อเขาถูกจับได้เขาต้องชำระคืนเจ็ดเท่าเขาต้องใช้สิ่งของทั้งสิ้นในบ้านของเขาชายที่ร่วมประเวณีย่อมไม่มีสามัญสำนึกใครทำอย่างนั้นก็ทำลายตนเองเขาได้แผลและความอัปยศและความอดสูของเขาจะลบล้างไม่ได้เลยเพราะความหวงแหนทำให้สามีเกรี้ยวกราดในวันที่เขาแก้แค้นเขาจะไม่เพลามือเขาไม่รับคำขวัญใดๆ ถึงเจ้าจะทวีของกำนัลเขาก็ไม่ยอมสงบสุภาษิตบทที่เจ็ด เล่ห์เหลี่ยมมารยาของหญิงโสเภณีลูกเอ๋ยจงรักษาถ้อยคำของข้าจงสะสมบัญญัติของข้าไว้กับเจ้าจงรักษาบัญญัติของข้าและมีชีวิตอยู่จงรักษาคำของข้าอย่างแก้วตาของเจ้าจงพันมันไว้ที่นิ้วมือของเจ้าจงเขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งดวงใจของเจ้าจงพูดกับปัญญาว่าเธอเป็นพี่สาวของฉันจงเรียกความรอบรู้ว่าญาติสนิทเพื่อสองสิ่งนี้จะปกป้องเจ้าไว้จากหญิงแพศยาจากหญิงสำส่อนที่พูดจาพะเนาพะนอ เพราะที่หน้าต่างบ้านของข้าข้าได้มองออกไปตามบานเกล็ดเห็นคนหนุ่มสาวท่ามกลางคนรู้น้อยข้าเห็นคนหนุ่มคนหนึ่งท่ามกลางคนรู้น้อยข้าพิเคราะห์ดูเขาท่ามกลางคนหนุ่มเขาไม่มีสามัญสำนึก เขากำลังเดินไปตามถนนใกล้หัวมุมบ้านของนางเข้าเดินเข้าไปทางบ้านของนางในเวลาโพล้เพล้ในเวลาเย็นในตอนกลางคืนและในความมืดดูสิหญิงคนหนึ่งมาพบเขาแต่งตัวอย่างโสเภณีและมีหัวใจเจ้าเล่ห์นางจัดจ้านและหัวรั้นเท้าของนางไม่อยู่กับบ้านประเดี๋ยวอยู่ถนนประเดี๋ยวอยู่ที่ลานเมืองและนางหมอบคอยอยู่ทุกหัวมุมนางฉวยเขาไว้และจูบเขานางพูดกับเขาอย่างหน้าไม่อายว่าฉันต้องถวายเครื่องสันติบูชาและวันนี้ฉันได้ถวายแก้บนแล้วเพราะฉะนั้นฉันจึงออกมาหาเธอเสาะหาเธออย่างตั้งใจและฉันพบเธอแล้วฉันได้คลุมเตียงของฉันด้วยผ้าคลุมด้วยผ้าลินินสีจากอียิปต์ฉันทำที่นอนของฉันให้หอมด้วยมดยอบกฤษณาและอบเชยมาเถอะให้เรามาอิ่มด้วยความรักจนรุ่งเช้าให้เราสำเริงสำราญกันด้วยความรักเพราะสามีของฉันไม่อยู่บ้านเขาไปไกลเขาพกเงินไปถุงหนึ่งพอวันเพ็ญเขาจึงจะกลับมานางหว่านล้อมเขาด้วยคำเชิญชวนมากมายนางชักชวนเขาด้วย คำพะเนาพะนอเขาก็ติดตามนางไปทันทีอย่างวัวผู้ถูกไปสู่การฆ่าหรืออย่างกวางเข้าไปติดกับดักจนลูกธนูปักลึกถึงตับของมันอย่างนกรนเข้าไปหาบ่วงเขาไม่รู้ว่านี่มีค่าถึงชีวิตลูกทั้งหลายเอ๋ยบัดนี้จงฟังข้าและจงใส่ใจถ้อยคำจากปากของข้าอย่าให้ใจของเจ้าหันไปตามทางของนางอย่าหลงอยู่ในวิถีของนางเพราะนางได้ฟัดเหยื่อลงเสียเป็นอันมากเออ คนที่นางฆ่านั้นก็มากมายนับไม่ถ้วนบ้านของนางเป็นทางไปสู่แดนคนตายลงไปถึงห้องแห่งความตายพันธสัญญาใหม่สองโครินธ์บทที่สองฉะนั้นข้าพเจ้าได้ตัดสินใจเองว่าจะไม่มาเยี่ยมพวกท่านชนิดที่มีความทุกข์ใจอีกข้าพเจ้าทำให้ท่านทุกข์ใจแล้วใครเล่าที่จะทำให้ข้าพเจ้ายินดีนอกจากคนที่ข้าพเจ้าทำให้ทุกข์ใจตามที่ข้าพเจ้าได้เขียนมาแล้วก็เพื่อว่าเวลาที่ข้าพเจ้ามาพวกที่ควรจะทำให้ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีจะไม่ทำให้ข้าพเจ้าทุกข์ใจข้าพเจ้ามั่นใจในพวกท่านทุกคนว่าจะมีความยินดีร่วมกับข้าพเจ้าเนื่องจากข้าพเจ้ามีความยากลำบาก และปวดร้าวยิ่งนักจึงได้เขียนถึงท่านด้วยน้ำตามิใช่ทำให้ท่านเป็นทุกข์แต่เพื่อให้ท่านทราบถึงความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อท่านให้อภัยผู้กระทำบาปหากว่าใครก็ตามที่ก่อความทุกข์ใจให้เขาไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้าทุกข์ใจมากได้เท่ากับที่ทำให้พวกท่านทุกคนทุกข์ใจกันไปแล้วข้าพเจ้าไม่อยากพูดเกินความจริงโทษทัณฑ์ที่บุคคลนั้นได้รับจากคนส่วนใหญ่ก็พอสมควรแล้วและตรงกันข้ามคือท่านควรจะให้อภัยและปลอบโยนเขามิฉะนั้นคนคนนั้นจะจมอยู่กับความโศกเศร้าจนเกินไป ฉะนั้นข้าพเจ้าขอให้ท่านแสดงความรักของท่านแก่เขาอีก เหตุที่ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านก็เพื่อทดสอบดูว่าพวกท่านเชื่อฟังทุกสิ่งหรือไม่ถ้าท่านให้อภัยผู้ใดข้าพเจ้าก็ให้อภัยผู้นั้นเช่นกันถ้ามีสิ่งใดที่ต้องให้อภัยสิ่งที่ข้าพเจ้าให้อภัยนั้นก็ให้อภัยต่อหน้าพระคริสต์เพราะเห็นแก่พวกท่านเองเพื่อไม่ให้เราเสียรู้ซาตานเพราะเรารู้ทันกลอุบายของมันผู้รับใช้แห่งพันธสัญญาใหม่เมื่อข้าพเจ้าไปยังเมืองโตรอัสประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์และพระผู้เป็นเจ้าได้เปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้ายังวิตกกังวลหาทิตัสน้องชายของเราไม่พบร่ำลาพวกเขาและเดินทางต่อไปยังแคว้นมาซิโดเนีย แต่ขอบคุณพระเจ้าผู้นำเราสู่ชัยชนะเสมอในพระคริสต์และพระองค์ให้เราเป็นพระผู้ประกาศเรื่องพระคริสต์ทั่วทุกหนแห่งเสมือนกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วเราเป็นกลิ่นอันหอมหวานของพระคริสต์เพื่อพระเจ้าท่ามกลางพวกเราที่รอดพ้นและพวกที่กำลังพินาศเราเป็นกลิ่นแห่งความตายสำหรับคนที่พวกหนึ่งและเป็นกลิ่นแห่งชีวิตสำหรับคนอีกพวกหนึ่งใครเล่าจะเหมาะสมกับงานเหล่านี้เพราะว่าเราไม่เหมือนคนจำนวนมากที่ใช้คำกล่าวของพระเจ้าเป็นเครื่องมือหากินแต่ในพระคริสต์เราพูดต่อหน้าพระเจ้าด้วยความจริงใจอย่างคนที่มาจากพระเจ้าจบการอ่านประจำวันที่เก้ากันยายนพระเจ้าอวยพรครับ